ต่อจากนี้ไปคุณพ่อบ้านและคุณแม่บ้านก็ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันเรื่องการแย่งสายยางกันใช้น้ำอีกต่อไปแล้วนะครับและนี่คือก๊อกสนามแบบสองทางก๊อกตัวนี้จะเป็นขนาดหนึ่งทับสองหรือว่าก๊อกสี่หุนที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะครับสามารถเอาไปเปลี่ยนแทนก๊อกน้ำเดิมที่บ้านได้เลยนะครับคือเอาจริงๆนะก่อนที่ผมจะกดสั่งมาครับเนื่องจากเห็นราคาเขาไม่แพงมากครับไม่คิดว่าวัสดุเขาจะดูดีขนาดนี้นะตอนแรกนึกว่าจะกองแกงครับที่ไหนได้ดูครับดูจากเนื้องงเนื้องานเขานะครับผมนี่ฮะดูใกล้ๆเลยเป็นโลหะทั้งหมดนะนี่ครับผม โอ้โห แล้วก็ตามชื่อเขาเลยครับเนื่องจากเป็นก๊อกน้ำสองทางก็คือว่ามีเป็นก๊อกน้ำสองหัวนั่นเองครับสามารถเลือกเปิดใช้งานได้เลยครับว่าจะใช้หัวไหนไม่ใช้หัวนี้ก็ปิดไว้นะครับจะใช้หัวนี้ก็เปิดนะครับถ้าไม่ใช้ก็ปิดไว้เท่านั้นเองครับหรือไม่ใช้หัวนี้จะใช้หัวนี้ก็เปิดตัวนี้ปิดตัวนี้ไว้นี่ครับเท่านั้นเองหรือจะใช้พร้อมกันสองหัวเลยก็ได้นะครับเนี่ยสังเกตที่เกลียวเขาลึกและคมดีมากเลยนะครับผมเนี่ยโอ้โหนะงานเขาไม่ได้ก๊องแกงเลยนะครับรู้สึกว่าเขาจะมีให้เลือกทั้งแบบก๊อกน้ำหัวเดียวก็คือก๊อกน้ำหนึ่งทางแบบปกตินะครับส่วนถ้าท่านใดอยากได้แบบที่ผมรีวิวนี่เป็นก๊อกน้ำสองทางหรือว่าก๊อกน้ำสองหัวแบบนี้ด้านในเขาเห็นไหมดูครับนี่มีซีลยงซีลยางนี่ยังดีเลยนะครับ อ๋อบอกเลยไม่ได้กองแกงนะครับเนี่ย นี่หัวก๊อกน้ำเขาเป็นแบบเดือยตัวผู้เป็นข้อต่อสวมเร็วนะครับมีซีลยางโอลิงมาให้อย่างดีเลยเพียงท่านมีสายยางที่บ้านต่อกับหัวสวมเร็วแบบนี้เป็นหัวสวมเร็วแบบตัวเมียนะครับก็สามารถเอามาต่อใช้งานได้เลยนะครับนี่กรณีที่เราจะต่อเนาะสองหัวแบบนี้ นี่ครับผมแบบนี้ปุ๊บ สวมเข้าไปนี่ครับเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะทีนี้ก็อย่างที่บอกครับหมดปัญหาเรื่องการแย่งกันใช้น้ำอีกต่อไปแล้วครับคุณพ่อบ้านอยากจะล้างรถคุณแม่บ้านอยากจะดึงสายยางไปรดน้ำต้นไม้หรืออยากจะไปซักผ้าครับไม่ต้องมารอกันให้เสียเวลาครับนี่เปิดใช้งานพร้อมกันได้เลยทั้งสองหัวแล้วก็อย่างที่บอกครับสมมติว่าไม่ใช้ตัวนี้คุณแม่บ้านใช้เสร็จแล้วเนาะสมมติคุณแม่บ้านใช้สายนี้ไปซักผ้าไปรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้ว ปิดครับคุณพ่อบ้านก็ยังล้างรถได้ปกตินะครับนี่เดี๋ยวคุณพ่อบ้านล้างรถเสร็จแล้วก็ปิดตัวนี้ไว้นะครับนี่ จะเปิดตัวนี้ใช้นี่อย่างเดียวก็ได้ครับผมเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยหรือใช้พร้อมกันทั้งสองหัวสองทางแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ครับก๊อกน้ำตัวนี้มันมาตอบโจทย์ตัวนี้ครับพ่อบ้านกับแม่บ้านก็ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันเรื่องการแย่งสายยางกันอีกต่อไปแล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เข้ามาในชุดนะครับต้องบอกก่อนนะเขาจะมีอย่างนี้นะนี่มีตัวก๊อกมาแบบนี้เลยครับตัวสายยางกับตัวหัวสวมเร็วนี่ไม่เกี่ยวนะครับนี่นี่มาแบบนี้เลยนะครับถ้าเรียกแบบก๊อกสองทางนะส่วนสายยางที่บ้านท่านใดไม่มีหัวสวมเร็วแบบนี้ครับเป็นหัวตัวเมียแบบนี้ครับก็มีขายทั่วไปนะราคาไม่ไม่กี่บาทเองนะเนี่ยไอตัวหัวสวมเร็วแบบนี้ครับสมัยนี้ถูกมากๆเลยเอามาต่อสายยางแล้วก็สวมใช้งานกับก๊อกตัวนี้ได้เลยนะครับผม สวมปุ๊บอ่าเรียบร้อยแล้วโอ้โหท่านใดสนใจก๊อกสองทางแบบนี้กดที่ตะกร้าหน้าคลิปได้เลยครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ